อ่ะไป อักษรแดงจะอักษรแดง เอามาเอ้ย เอาไหลแถว3อยากเอ้ยกำลังลุ้นว่าให้ตัวอักษรแดงเข้าจริงๆมาแม่อู้ปังมาก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมเดิมของเราเลยก็คือเกมมาจองเว1นะทุนที่มีแค่59บาทเรามาลองปั้นทุนดูว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหนนะ เริ่มต้นไปกันที่3บาทเท่านั้นจะมีน้อยเบ็ดน้อยค่อยๆไปกันนะจ๊ะ เอาฝากตั้งแต่ต้นเลยว่าถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูเจ๊สวยเป็นครั้งแรกเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊สวยด้วยนะจ๊ะ ยัง เขาเรียกอะไรวะยังไม่ได้กำไรนะจ๊ะขาดทุน <laughs> อ้าวเฮ้ยอะไรวะเข้าแล้วหัววันเลย ปึ๊บปั๊บเข้ามาแล้วอ้าวเข้าแบบตกใจด้วยงงๆนะเรากดเทอร์โบด้วยนะก็จะรวดเร็วฟุดฟาดฟุดฟาดนะจ๊ะเอามาวายลายอุ้ยสวยจ้า bet 3บาทนะเริ่มต้น bet 3บาทดีแล้วค่อยขยับมันนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นการไล่ bet อีกวิธีหนึ่งที่เจ๊สวยใช้เนาะ เทคนิคนี้ใครอยากเอาไปใช้ใช้ตามได้นะจ๊ะ มา ลุ้นดูว่าแม่งฟรีเกมจะแจกให้เราเท่าไหร่เอากำไรมาแล้วแม่เอาไหลไป เอายันคูณ10เด้อ16บาท บอกเลยว่าถ้าใครมีเยอะสามารถ bet เยอะได้นะทุนเยอะ bet เยอะได้ทุนน้อย bet น้อยนะจ๊ะค่อยๆไล่กันไปนะ ส่วนใครที่ยังอยากได้สูตรสแกนสล็อตยังขอกันได้นะจ๊ะกติกาเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางไลน์นะเดี๋ยวไลน์ปักไว้ให้ในคอมเมนต์ไหลไปไหลไป ไลน์ปักไว้ให้ในคอมเมนต์นะจ๊ะยังขอกันเข้ามาได้นะจ๊ะยังแจกกันอยู่เรื่อยๆสำหรับสูตรสแกนนะ big win เข้าจะ92บาทมาเหลืออีก7รอบอ้าว free game ปังว่ะ free game เป็น free game เข้าเร็วแล้วก็ปังจ้า บางทีเข้าเร็วก็ไม่ปังก็มีนะเข้าเร็วแต่แป๊กนะ วันนี้มันเป็นช่วงของเจ๊สวยเว้ยเวลาดีของเราเลยวันนี้เวลาที่เล่นก็คือ 11:35 นะ บอกกันยันนาบอกกันยันแบบว่านาทีแบบ35เลยนะไม่ได้ปัดเลยนะพูดเลยว่าเล่นเวลานี้เลยบอกเวลานี้เลยนะจ๊ะ อ้าว big win เข้าอีกแล้วว่า109บาทโอ้มันเลิศค่ะมันเลิศ โอ้ มันดีจริงๆมันปังมากแม่ <laughs> เอาไหลที่จะวายลงแบบนี้สวยค่ะสวยเอาไหลไปอีก หูเสียดายช่องแรกนะสี่เหลี่ยมลงมานี่คือเลิศเลย แต่ไม่ลงจ้ะ รอบสุดท้าย เอารอบสุดท้ายมาได้อีกไหลไหมโอ้ไหลจะไหลวาย เอ้ยขออีกขออีก ไม่ได้แล้วได้แค่คูณ6อีก51บาทนะจ๊ะเอามาทั้งหมด free game 420โอ้โหเป็น free game ที่ปังมากเพราะบอกเลยว่า bet แค่3บาทนะจ๊ะ ไม่ปังได้อย่างไร ไปลุ้นกันต่อว่าเราจะปั้นไปได้มากกว่านี้ไหมขอให้มันได้มากกว่านี้นะจ๊ะเพิ่ม bet มันหน่อยนะเพราะว่า มันเริ่มมาแล้วถึงบอกว่าถ้าได้แล้วก็ขยับ bet ก็ได้แล้วจ้ะก็เพิ่มไปที่9บาทเลย บอกว่าข้ามกระโดดเลยไม่3 6เด้อไม่6เด้อ9เลยจ้ะ เขาเรียกอะไรว่าการเจริญเติบโตข้ามขั้นนะกระโดดข้ามขั้นจ้ะอยากเติบโตเร็วก็ข้ามขั้นเร็วหน่อย ไป อักษรแดงจะอักษรแดง เอามาเอ้ย เอาไหลแถว3อยากเอ้ยกำลังลุ้นว่าให้ตัวอักษรแดงเข้าจริงๆมาแม่อู้ปังมาก ปังมากค่ะ327 บาทเมกะวินโอ้โหมาแบบนี้ยิ้มสิคะรออะไร กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆก็เหมือน ไม่แจกเริ่มไม่ค่อยแจกนะ ไม่เป็นไรกดไปต่อค่ะเพราะว่ากำไรเรายังมี เอามาไว้ละ เอ้ยนึกว่าจะเสียวายฟรีมาจ้ะเข้าให้ได้9 บาทโอ้โห เอาไหลสิคะแม่ไหลยาวต่อจ้า อีก97 บาทโอ้โหปังค่ะปังมากอ่ะพอดีกว่าเพราะว่าได้กำไรมาเยอะแล้วนะทุนที่มีแค่59 บาทนะอันนี้เจ๊สวยพอใจในยอดที่ได้แล้วเจ๊สวยก็จะพอนะจ๊ะ ไม่ได้โลภมากนะแต่ขอให้มันได้เรื่อยๆแบบนี้ต่อไปยังไงเจ๊สวยก็ไปถอนเงินก่อนนะแล้วก็ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ